ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศครับ บ้านพักตากอากาศเขาใหญ่ สวยงามตามนี้เลย มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวด้านหลังติดภูเขา เนื้อที่ขนาด 100 ตารางวา บรรยากาศดีเงียบสงบมากเลยครับ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ บ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยครับ หลังบ้านติดภูเขาโอโซนดีมาก ลมดี ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน ตัวบ้านเพิ่งอายุแค่ 2 ปีเท่านั้นเอง เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ขอใบอนุญาตก่อสร้าง น้ำไม่ท่วมนะครับ เป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 200 เมตรกันเลยทีเดียว มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวครับ เข้ามาจากถนนมิตรภาพแค่ 1 นาทีเท่านั้นเอง ระยะทาง 500 เมตร อยู่ด้านหลังแดรี่โฮมครับ ภายในตัวบ้านสวยงามสะอาดตามนี้เลยครับ จะอยู่อาศัยเองหรือจะปล่อยเช่ารายวันก็ได้ เช่ารายวันได้ประมาณ 5,000 ถึง 8,000 บาทต่อวันเลยนะครับ ผลตอบแทนดีมากมากกว่า 10% ต่อปี รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ฟังข้อมูลกันไปพังๆก่อน แปลงนี้สวยงามมากครับ ตรงนี้เป็นเส้นทางขึ้นเขาใหญ่ครับ มีโรงแรม คอนโด ร้านอาหาร คาเฟ่ตลอดทางเลย เป็นการการันตีว่าบรรยากาศดีทำเลดีแน่นอนนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย ห่างจากกรุงเทพเพียง 140 กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เวลาเดินทางเพียง 1 ชั่วโมง 50 นาที ตัวที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ขอใบอนุญาตปลูกสร้าง สวยๆครับทางเดินห้องโถงในบ้านสะอาดสวยเหมือนใหม่ บ้านเพิ่งสร้างได้ 2 ปีเท่านั้นเอง ไม่ต่างจากบ้านใหม่เลยนะครับ พร้อมกับสระว่ายน้ำใหม่ ระบบเกลือขนาด 3 คูณ 5 เมตร ในพื้นที่ก็ยังมีต้นไม้อีกหลากหลายชนิดครับ เช่น มะยงชิด มะม่วง มะพร้าว และต้นไม้มงคลอีกหลายชนิดเลย ทำให้บ้านเย็นไม่ร้อน ตัวบ้านนี้เจ้าของสร้างเองเลยครับ สร้างเองไม่ได้อยู่ในโครงการ ไม่มีการเก็บค่าส่วนกลาง จากบ้านไปเซเว่น ร้านค้า ร้านอาหาร ตลาดสดใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นเอง บรรยากาศดีมากครับ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติและภูเขา ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม ได้รับอากาศโอโซนบริสุทธิ์เต็มที่ สูดอากาศได้เต็มปอดกันเลยทีเดียว หลังนี้เจ้าของขายเองครับ ขายเพียง 4,900,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย มีพิกัด GPS ให้ด้วยครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ตัว GPS สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งระยะทางที่แน่นอนกันก่อนได้ ใดสนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ